สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี มีน ในเดือน มิถุนายนพ.ศ. 2567 เริ่มเปิดไพ่เลย ไพ่ใบนี้ ดูเหมือนไม่ดีนะแต่ว่า ไพ่ใบนี้หมายถึงอารมณ์ความเครียดความรู้สึกมันเป็นไพ่บ่งบอกถึงความรู้สึก ว่าคุณรู้สึกแบบนี้เฉยๆนะครับผมในช่วงที่ผ่านมา ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง5เดือนก่อนที่จะถึงเดือน มิถุนาไพ่ใบที่2คือมิถุนาไพ่ใบที่3คืออนาคตถัดจากเดือนมิถุนายนนะครับผมไพ่นี้ถึง5เดือนหรือ4เดือน3เดือน2เดือน1เดือนก็ได้ที่ก่อนที่จะถึงเดือนมิถุนายน แต่ว่า ผมจะทำนาย3ใบเนี่ยก็คือผมจะทำนายพื้นดวงลงไปใน3ใบด้วยเลยนะพื้นดวงคืออะไรอันนี้ผมพูดทุกคลิปนะก็ เริ่มทำนายเลยเพื่อการเสียเวลา จริงๆเนี่ย ไพ่ใบนี้หมายถึงความเครียดความกังวลความอัดอั้นตันใจแล้วก็ นอนไม่หลับ อะไรพวกนี้ มันหมายถึงไอ้นี่ได้ด้วย โรคซึมเศร้า โรคคิดมาก อะไรประมาณพวกนี้ความกลัว จริงๆผมจะบอกว่าราศีมีนเนี่ย เป็นคนอ่อนไหว คิดอะไรก็เครียดง่าย แล้วบางทีโดนคนด่าโดนคนกลด่า ไม่ใช่คนอดทนที่จะฟังอะไรอยู่ได้นานๆบางทีแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนบางคนฝึกจิตมาแล้วนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ผมจะบอกว่าดวงดูยาก จะให้หมอดูดวงเนี่ยจะดูยากมากเลยสำหรับคนที่ฝึกจิตมาเช่นบางคนดวงไม่ดีเลยดวง ขออนุญาตพูดสปาลังเคมากเลย แต่ว่าคนนั้นเกิดการฝึกจิตเกิดจากการปฏิบัติกรรมฐานมา พอไปดูอีกรอบหนึ่งสมมติว่าผ่านไป10ปีแล้วไปดูอีกรอบหนึ่งดูเขาแต่สมมติว่าดวงไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยแต่มันก็ต้องมีการเปลี่ยนบ้างนะแต่ว่าเขาไปการคือฝึกจิตมาพอไปดูอีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลย บางทีเราดูเขาไม่ได้ด้วยอะไรที่เคยแย่ๆมาก็เปลี่ยนไปอันนี้ผมได้ให้ฟัง เนี่ยจึงบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย คือความคิดความอ่านของราศีมีน มันไม่ได้บอกว่าแย่หรอกมันบ่งบอกว่า มันคิดมากอ่ะขี้กังวลบางทีก็ละเอียดอ่อนบางทีก็อาจจะมีอะไรมันกระทบนิดกระทบหน่อยก็หวั่นไหวแล้วนี่คือความคิดก่อนฝึกจิตแต่ราศีมีนส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ พอแล้วที่คุณถูกชักจูงไปอ่อนใจอ่อน บางทีถ้าคุณถูกชักจูงไปในทางที่ถูก คุณรุ่งเลยนะเช่นสมมติว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาชวนผู้ชายคนที่เป็นราศีมีน บอกว่าไปทางธรรมะสิสมมติว่าได้เมียดีก็ได้ได้เมียผู้หญิงสมมติเป็นราศีอะไรก็แล้วแต่ ชวนผู้ชายราศีมีนเนี่ยไปในทางธรรมะแล้วก็ดูแลอาหารการกินให้ดูแลทุกอย่างดีหมดแล้วผู้ชายราศีมีนก็เป็นคนเคลิ้มตามใจอ่อนใจดีอะไรยังไง รุ่งครับชีวิตอาจจะเป็นคนเพนๆธรรมดาแต่พอผู้หญิงคนนั้นอาจจะไม่ได้ร่ำรวยนะแต่พอชวนไปในทางที่ดีชีวิตรวยขึ้นเรื่อยๆนี่คือลักษณะราศีมีนดีคือได้เมียดีทุกอย่างดีทุกโอ้รุ่งเลย แต่สมมติว่าได้เมียไม่ดีทำไง อันนี้ผมเปรียบเทียบผู้ชายนะแต่ว่า โอ้โหรุ่งแต่ถ้าพอได้เมียไม่ดี คุณลองคิดเอา พาลงอบายมุขพาลงอะไรแล้วไม่ต่อต้านด้วยนะก็คือ <laughs> และ ที่สำคัญคือราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ ผมจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเกิดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายราศีมีนก็แล้วแต่ คุณจะมีเสน่ห์ เสน่ห์แบบหาจับตัวยาก เพราะฉะนั้นผมจะบอกผู้หญิงผู้ชายราศีมีน เวลาเลือกคู่เลือกให้ดี อย่าเอาคู่ที่ทำลายชีวิตคุณมา ถ้าคุณเอาคู่ที่ทำลายชีวิตคุณมาความจริงพื้นดวงมันมีแค่นี้จริงๆนะสำหรับราศีมีน แต่ว่ามันยังมีมากกว่านี้อีกแต่ว่าหลักๆมีแค่นี้คือเลือกคู่ที่ดีเข้าไว้ พอคุณไปเอาคู่ที่ดีคบมิตรดีเข้าไว้ชีวิตราศีมีนรุ่งแบบฉุดไม่อยู่เช่นสมมติว่า ผู้หญิงราศีมีนเนี่ยไปเอา สมมติไม่ต้องเป็นคู่ผู้ชายก็ได้ไปเอาผู้หญิง ที่แบบว่าชวนเป็นเพื่อนสมมติเป็นเพื่อนนะ ชวนคุณปฏิบัติธรรมพาไปในทางที่ดี มีแต่รุ่งครับ ผมจะว่าคู่ ชีวิตจะเป็นคู่ผู้ชายผู้หญิงยังไงชีวิตราศีมีนมีแต่รุ่ง และอย่างราศีมีนผมจะบอกว่าเสน่ห์ตรงนี้ สามารถที่จะ ประกอบอาชีพอะไรได้ ความจริงราศีมีน ไม่ต้องมีความรู้เยอะแต่ว่าอาศัยเซนส์อาศัยสัญชาตญาณในการที่จะเอาตัวรอดได้และอย่างหนึ่งคือสมมติคุณไม่ได้เรียนอะไร A B อะไรหนังสืออะไรมามากเลยแต่คุณมีความที่จะ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนในเรื่องของที่คุณอยากจะทำบางที จิตของคุณผมไม่รู้ใช้คำไหนนะจิตลึกๆของคุณเนี่ยหรือเทวดาประจำตัวก็ได้มันจะชวนคุณไปเองพาไปทางที่ถูกเช่นสมมติคุณอยากจะทำธุรกิจเป็นนายหน้าแต่ว่าไอ้ตัวที่ว่าช่วยเหลือคุณเนี่ยมันก็จะพาคุณไปทำได้ทีละเปาะทีละเปาะคุณไม่ต้องจำเป็นต้องเรียนปริญญาเอกปริญญาโทไอ้บ้าบออะไรนั่นหรอกแต่ถ้าเรียนได้ก็ดีแต่ว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไรมันจะพาคุณไปทำเอง จึงบอกว่าราศีมีนเนี่ยนี่คือพื้นดวงนะคือ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีนารีประธรรมถ้าเป็นผู้ชายถ้าผู้หญิงก็มีดวงสามีประธรรมหรือผู้ชายช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องเป็นสามีก็ได้ อาจจะเป็นผู้ชายที่ ช่วยเหลือคุณตลอดทางไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนแล้วแต่คุณจะมีเทวดาผู้ชายหรือบางทีเป็นเทวดาที่เป็นผู้ชายช่วยเหลือ ผู้หญิงก็ได้ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะมีดวง ที่ไหนที่แบบว่าเป็นนารีเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงช่วยเหลือคุณตลอดทางจึงบอกว่าไม่ล้างลาคนช่วยเหลือ นั่นแหละ ผมเคยบอกแล้วว่ามีศิลปินคนหนึ่งเป็นราศีมีน ที่เป็นผู้หญิงอ่ะที่ว่าดังระดับโลกเป็นคนเมืองไทยอ่ะ จึงบอกว่าเนี่ยราศีมีนไปที่ไหนก็มีคนรักมีแต่คนรักใคร่จึงบอกว่า เนี่ยราศีมีนมีอย่างนี้จริงๆราศีมีนจะบอกว่าข้อเสียคือดวงตรงนี้มันอ่อนแออ่อนไหวใครๆชวนอะไรไปก็มักจะยอมเขายอมอ่อนข้ออ่อนตามแต่บางทีถ้าไม่ทนขึ้นมา ก็วีนไว้วีนแตกได้เลยนะพอคุณวีนพอคุณอาละวาดพอคุณใส่ไม่ยั้งแต่ส่วนใหญ่ราศีมีนจะไม่ใช้อกแบบกำลังเช่นเอาไม้เอามีดเอาปืนเอาดาบมาไปทำร้ายเขาหรอกแต่ว่าจะ โจมตีด้วยคำพูดโจมตีด้วยอารมณ์แบบใช้คำพูด พลั่งพลูออกมาจากปากแต่ว่าเขาทำอะไรเขาไม่ได้เท่าไหร่แต่คำพูดมันเจ็บ เพราะฉะนั้นราศีมีนจึงเป็นราศีที่ถ้าผมพูดนะ ราศีที่มีเสน่ห์เป็นอันดับหนึ่งน่ารักเป็นอันดับหนึ่งเหมาะเป็นดาราเหมาะเป็นยูทูบเบอร์เหมาะเป็นศิลปินเหมาะเป็นไอดอลอันดับหนึ่งคือราศีมีน มีเสน่ห์อันดับหนึ่งเลยแล้วมักจะมีดวงนารีธรรมมีดวง สามีอุปถัมภ์มีดวง เกี่ยวข้องกับคนอุปถัมภ์มักจะเป็นราศีมีน นะครับผมบางทีคุณไปติดต่อการค้าติดต่ออะไรเจรจาที่ไหน มักจะได้มักจะมีคนช่วยเหลือเนี่ยแหละราศีมีน แต่ข้อเสียคือใบนี้ก็คืออารมณ์ความคิดจะอ่อนไหวได้ง่ายนะครับผมบางทีถ้าเกิดคุณโน้มน้าวถูกคนโน้มน้าวไปในทางที่ลบๆคุณจะโดนพลังลบเนี่ยกลืนลงไปเลยถ้าคุณไม่ได้ฝึกจิตมาจึงบอกแนะนำว่าราศีมีนถ้าไปนั่งกรรมฐานไปฝึกจิตไปนั่งสมาธิหรือสวดมนต์บ่อยๆเพื่อให้จิตคุณเข้มแข็งจะดีมากๆต่อไปเรามาดูพื้นดวงเรามาดูดวงจรช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงช่วงที่ผ่านมาสามารถทำนายได้เหมือนกันว่าช่วงที่ผ่านมาเมื่อ5เดือน4เดือน2เดือนมันแล้วแต่นะอาจจะ3เดือน4เดือน1เดือน ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานเนี่ย นอนไม่หลับ อาจจะเป็นโรคนอนไม่หลับนี่ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า โรคเครียดโรคซึมเศร้าโรคประสาทให้ระวัง บางคน alert มากเกี่ยวกับเรื่องโรค alert ได้ด้วยเช่นสมมุติว่าได้รับข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวไม่ดีแต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นข่าวไม่ดี พอคุณได้รับมาเนี่ยเลยทำให้คุณคิดมากกังวลนอนไม่หลับ เพราะว่าไพ่นี้คือความกลัวความกังวลเหงื่อเต็มเตียงเลยนะจึงบอกว่าบางทีอาจจะ ได้รับแบบว่า ข่าวดีก็ได้ข่าวดีตื่นเต้นเพราะพรุ่งนี้อาจจะได้สมมุตินะแต่งงานแล้วพรุ่งนี้จะได้แต่งงานแล้วนอนอันนี้ไม่มันกินระยะเวลา3เดือน4เดือน5เดือนคงไม่ใช่เรื่องแต่งงานหรอกจึงบอกว่าเนี่ยเห็นไหม นอนไม่หลับพรุ่งนี้สมมติพรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวก็เลยแบบว่าตื่นเต้นนอนไม่หลับ มันจะเป็นเรื่องของทำให้คุณนอนไม่หลับหรือเรื่องเครียดเรื่องกังวลอะไรก็ได้หรือเรื่องคิดมากเรื่องที่แบบว่าระวังเรื่องมันเป็นไพ่ดาบเสียบเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าโรคปวดหลังโรคที่เกี่ยวกับหลังโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพไม่ดีก็ได้ ทำให้คุณเนี่ยจะนอนก็นอนไม่ได้ มันเกี่ยวข้องกับที่นอนได้ด้วยแสดงว่าที่นอนของคุณมีปัญหา ก็ได้ที่นอนของคุณไม่สบายก็ได้ ได้หลายเรื่องคนจริงอาจจะเกินกว่าที่ผมทำนายหลายเรื่องนะแต่ก็หนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้หรอก คุณลองคิดดู ต่อไปไพ่ใบที่2ยังไม่เปิดไพ่ใบที่3นะ ไพ่ใบที่2ได้ไพ่5ถ้วย5ถ้วยนี่ผมจะบอกว่า ไอ้ไพ่ใบเนี้ยมันอาจจะรับรู้เรื่องที่ไม่ดีมาหรือว่าได้ฟังข่าวช็อกซีนีมา แต่3ถ้วยล้มไปแล้วแสดงว่ามันอาจจะเสียใจกับการอะไรสักอย่างหนึ่งหรือบางคนเจออกหักเจอสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ แต่มันผ่านไปแล้วล่ะก็มัน5เดือน4เดือน3เดือน2เดือน1เดือนหรือจะเกิดไม่ได้เกิดขึ้นในอนาคตหรือปัจจุบันหรือเร็วๆนี้นะมันเกิดขึ้นไปแล้ว แต่ว่าตอนที่ผมมาทำนายเนี่ย มันก็ราวๆช่วงเดือนสิ้นเดือนของเดือน พฤษภาคมมิถุนาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็คือ น่าจะเพิ่งผ่านไปนะใบแรกแต่ไพ่นี้คือมันล้มไปหมดแล้วเนี่ยมันล้มไปหมดแล้วมันหมายถึงว่า มันสูญเสียไปแล้วอาจจะสูญเสียเร็วหรือสูญเสียช้าแต่มันสูญเสียไปแล้ว ต่อให้คุณจะไป นั่งกังวลนั่งเครียดอะไรต่างๆมันก็ช่วยเหลือไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าปล่อยต้องปล่อยให้เลยตามไปเห็นไหมว่าไพ่ใบนี้คือถ้วยมันล้มไปหมดแล้วคุณจะไปเอากลับคืนมาก็กลับไม่ได้ในช่วงเดือนมิถุนาแสดงว่า เดือนมิถุนาคุณก็ยังเศร้าอยู่ กับสิ่งที่จากไปสิ่งที่ผ่านไป จะบอกว่าบางคนราศี มีนเนี่ยเก่งมากก็คือหมายถึงว่า อดทนอดกลั้นแล้วก็ไม่แสดงความรู้สึกออกมาตรงๆบางคนมีเรื่องทุกข์มีเรื่องอะไรบางคนเนี่ยอาจจะ เข้าสู่สังคมต่อแต่ว่ามีเรื่องทุกข์ผมไม่รู้นะเรื่องทุกข์อะไรแล้วผมไม่อยากไปละลาบละล้วงด้วยแต่บางคนก็ยัง ยิ้มสู้ ต่อกับสังคมหรือบางคนมีปัญหาอะไรต่างๆก็ยังยิ้มได้แต่ว่าจริงๆเราจะเห็นว่ามันล้มไปแล้วแต่ว่าถ้าคุณแบบว่า ยิ้มมันถูกต้องแล้วเราก็ต่อสู้ต่อไปแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมมีอยู่2ถ้วยที่ยังเหลืออยู่ ถ้าคุณเอามือ2ข้างของคุณเนี่ยจับถ้วยคนละข้างแล้วก็ก้าวข้ามสะพานต่อไป ก็จะถึงที่หมายในที่สุดก็คืออย่ายอมแพ้ เห็นไหมว่ายังมีโอกาสดีๆพยายามหาแต่โอกาสอย่าไปมองจุดที่ผิดพลาดแล้วก้าวข้ามสะพานต่อไปก็จะถึงที่หมายในที่สุด เห็นว่าภาพในนี้ก็คือถ้ามัวแต่มองแต่ปัญหามองแต่อุปสรรคมองแต่สิ่งที่ล้มไปแล้ว มันก็ไม่เกิดอะไรเราลังจะทำให้แบบ ไพ่ใบนี้ ถ้าจากเดือนมิถุนา จะเกิดอะไรขึ้น Page of Cup จริงๆแล้วจะบอกว่าอารมณ์ศิลปิน อารมณ์ศิลปินของราศีมีนเนี่ย มีเยอะ ความคิด create ก็มีเยอะ จะบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ เป็นศิลปิน ในการวาดภาพก็ได้ มีความคิดแบบในการเรื่องการแช่ลมให้เกิด จึงบอกว่าราศีมีนมี sense มี sense ที่แรงมาก ไม่ว่าคุณจะคำนวณราคาหุ้น ราคาหวย ราคาทองคำ ก็สามารถทำนายได้ถูก จับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด นี่คือลักษณะของราศีมีน บางคนเป็น นักศิลปะ แต่ศิลปะที่ผมพูดได้อะไรแบบเป็นนักร้องนักเต้นได้หมดเลยนะ บางคนเนี่ยจะบอกว่าแค่จุดจุดหนึ่งในภาพกระดาษนะ แล้ว โพสต์ลง Facebook หรือ YouTube อะไรแล้วแต่ บางคนแค่เห็นฮะนี่ใครเขียนเนี่ย เป็นไวรัลเลย นี่คือลักษณะของราศีมีน ซึ่งผมก็เคยพูดหลายคลิปแล้วนะว่าคนนั้นเป็นใคร เนี่ยแหละ แต่นี่ผมยกตัวอย่างเฉยๆว่าแค่ จุดแค่นี้บนกระดาษนะ เป็นเงินเลย เป็นเงินโอ้โหไหลเวียนมาแล้วคนอื่นก็ได้ประโยชน์ด้วย แค่จดจนคนจดบนกระดาษนะ นี่คือลักษณะราศีมีน ถามว่าเป็นแค่เขาคนนั้นคนเดียวหรือเปล่า เนี่ยที่เริ่มต้นด้วยคำว่า LI เนี่ยจึงบอกว่า เป็นทุกคน ราศีมีนเป็นอย่างนี้ทุกคนเพียงแต่คุณจะทำแบบลักษณะไหน แต่ผมจะบอกว่าช่วงนี้ราศีมีนมีดวงที่เกี่ยวข้องกับศิลปินศิลปะมา มันบอกว่าดวงเนี้ย ยาวไปไกลเลยนะสำหรับราศีมีนที่มีดวงเกี่ยวกับศิลปะ เพราะราหูเป็นใหญ่ ราหูเป็นใหญ่มันเกี่ยวข้องกับศิลปินศิลปะเรื่องเกี่ยวกับบันเทิงเรื่องเกี่ยวกับสิ่งของพวกนี้เรื่องเกี่ยวของที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ของฟุ่มเฟือยของมอมเมาก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าไพ่ใบนี้ก็คือเกี่ยวกับศิลปินศิลปะของอะไรบางอย่างที่มันต้องอาศัยผู้คนแห่มาจำนวนมากๆจะเหมาะ อีกอย่างหนึ่งคือความคิดเป็นไอเดียบางทีคุณอาจจะ คิดว่าสิ่งนี้ไม่เกิดเงินหรอก แต่พอคุณลองทำไปดูเล่นๆเกิดเป็นเงินไอเดียที่แบบว่ามันไร้สาระคุณทำไป คิดว่าไม่เกิดเงินนะเกิดเงินอะไรที่คุณคิดว่าโอ๊ยต้องใช่ต้องใช่แน่ๆยึดติดกับมันเนี่ยไม่เกิด ร่ำรวยด้วยไอเดียที่ถ่ายจากเดือนมิถุนาเนี่ย แต่พอคุณไปเครียด คุณไปย้ำ คุณไปกังวลยึดติดกับอดีตเนี่ยไม่เกิดก็คือพอยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดยิ่งคิดก็ยิ่งตกต่ำ แต่พอคุณปล่อยวางไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกว่าราหูมันไม่ดีนะมันอยู่ที่การปล่อยวางถ้าคุณใช้ธรรมะไปขัดเกลาตัวที่คุณเป็นอยู่เนี่ย ปล่อยวางพอปล่อยวางเสร็จทำแบบอารมณ์ชิลๆสมมุติว่าคุณอาจจะไม่มีอะไรสมมุติว่าตอนนี้ราศีมีนไม่มีอะไรเลยนะลองวาดภาพชิลๆเล่นๆแบบว่าภาพแบบบ้าๆบอๆแล้วลงไปแบบอาจจะลงเล่นๆอ่ะ สมมุติให้ฟังนะไม่ได้บอกจริงๆจังๆลงภาพที่แบบมันดูบ้าบอมากเลยหรือบางทีเขียนอะไรประหลาดๆแต่อาจจะต้องมีชื่อเสียงจำนวนหนึ่งหรือบางทีทำอะไรที่มันแบบเล่นๆแบบสนุกสนานเหมือนเด็กๆ เพราะไพ่นี้คือไพ่ ลางสังหรณ์หรือไพ่เด็กหรือบางทีลองทำอะไรที่มันแบบอย่างเงี้ย แล้วมันจะเกิดเงินมหาศาลเพราะไพ่นี้ถามว่าถ้าเราทายจะทายยังไงไพ่นี้คือ ถ้าคุณเป็นเด็กอายุประมาณสักเด็กทารกเด็กน้อยถ้าให้เด็กคนนี้จับ สมมติว่าจับฉลากขึ้นมาจากอะไรก็ได้แล้วแต่ชิงโชคคุณจะได้รางวัลที่หนึ่ง ผมพูดเท่านี้พอ มันเป็นไพ่แบบนี้จริงๆมันเกิดจากไอเดียความคิดแบบการละเล่นแบบเด็กๆแล้วมันจะมีโชค สรุปว่าถามว่าไพ่ใบนี้มีโชคไหมถ้าเกิดทำนายมีโชคแล้วโชคใหญ่ด้วยแต่มันจะเกิดจากโชคที่ออกมาแบบว่าบอไอเดียแบบบ้าๆบอๆ แล้วมันหมายถึงโชคจากเด็กได้ด้วยถ้าคุณยังอายุน้อยอยู่สำหรับราศีมีน แต่มันต้องน้อยจริงๆนะ มีโชค ง่ายๆเลย ลองฝากลูกฝากหลาน ใช้คำนี้นะ แต่ว่าอย่าไปจริงจังมากถ้าคุณจริงจังกับไพ่ใบนี้มากมันจะไม่ได้จบไปแล้วใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube แล้วก็ Line OA Line OA ก็อยู่ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube 2ช่องทาง Line ธารัช256เป็นช่องทางหลัก Line OA เป็นช่องทางสำรอง ก็2ช่องทาง Line OA เป็นลิงก์นะครับผม Line ธารัช256เป็น ช่องทางหลักก็แต่ Line OA มันรับได้ไม่จำกัด ก็2ช่องทาง Line ธารัช256กับ Line OA นะครับผม ดูผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ดูให้เต็มที่สดๆผ่านทางโทรไลน์แบบว่าเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชที่จริงจังกับปัญหาของคุณและเป็นหมอดูที่เต็มที่กับปัญหาของคุณดูลายมือพี่ซี2อย่างหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ แต่ว่าถ้าหากใครที่ไม่สะดวกจะมาดู ทางโทรหรือว่าโทรไลน์กับผมสามารถให้ผมอัดเสียง ส่งไปก็ได้ก็ จะเสียสิทธิ์การมาดูแบบ โทรไลน์กับผมก็ไม่ได้คุยกันนะครับผม ใครเห็นว่า ผมมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบ ที่สำนักงานแบบ VIP นะครับผมเจอตัวเป็นๆเจอตัวแบบคุยกันยาวๆไปเลยที่สำนักงานก็แบบ VIP ที่สำนักงานได้กับแบบลายมือไพ่ยิปซีจังหวัดที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานแบบธรรมดามีสองแบบ VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่ขอรายละเอียดมาได้ที่ Line ID ธารัช256หรือว่าจะเป็น Line OA ก็ได้นะครับผม ใครมาคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆที่ ดีๆจะส่งไปก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดถูกใจ เยอะๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่ส่งไปวันนี้เราเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ